สวัสดีครับ ท่านวัดวิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับ พันหมูที่บ้านดอนครับ
วันนี้จะมาเล่นยิง มายิงปลาครับวันนี้ฮ้อน อากาศดี
ฮ้อนครับวันนี้หลังสงกรานต์
สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนพญตัวอมใบวิถีบ้านดอนครับ มื้อนี้พาทีมงานมาเล่นน้ำเพื่อเอาเลยพี่น้อง แดดฮ้อนหลังจากเสร็จภารกิจ สงกรานต์ ก็บ่ได้เล่นน้ำเล่นน้องหรอกพี่น้อง มาหาลงเอาน้ำสะเทศนี่แหละ
ว่ามาเที่ยวก่อนเพื่อตัวยิงลูกเหียมหักครับ
<laughs>
วันนี้สอบมาใหม่แล้วครับนี่ สิมาแก้มือเองครับมื้อนี้
สิไปเบิ่งใหม่พี่น้องปลาโดมสิย่างบ่โตนแต่ว่าตายแล้วล่ะตัวนั้นหาตัวใหม่เอา ไปรอลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ แถวนี้แหละพี่น้องพูดแต่แท้เลี้ยวเห็นอยู่ครับ
เข้าแล้วครับ
ตามเบิ่ง
แถวนี้แหละครับ ไป
วันครับ
ไปครับพี่น้อง แถวนี้แหละครับพูดพันวัด โยนก้อนขี้ดินแล้วบุ้มพอนะ <laughs> โอ้ผ่านหมูเข้าไปแล้วครับ ไปพอจะตัวอยู่ที่ไปทั้งพูดหรือขึ้นแล้วพี่น้อง ติดตามครับ โอ้ เอายากเลยจังหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> มันน้ำครับ โอ้น้ำบาดมือไปเลย นกเขาครับปลานกเขา ตัวใหญ่ไปไหนครับพี่น้อง พ่องามเลยครับ รุ่นนี้ละมันดีพี่น้อง โอ้น้ำคักขนาด เดี๋ยวครับขออนุญาตปลดก่อนครับ ก็ไผดีดีพี่น้องแต่ว่าสิมีป่าบ่ก็บ่รู้ เป็นตามีคือหยังนี่ ผ่านหมูกำลังมุดอยู่ครับ อ๋อมีหดเสียงเพลงมัน เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ฟังท่าน จ้องคือสิยิงปลาแท้ บ่มี
เว้ยดีดี
เฮ้ยดีดี เป็นแต่มีป่าแต่ว่า น่าสิมีอยู่พี่น้องมันสิเข้ามาเป็นจังหวะแล้วป่า เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พันหมูมุดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะตัวอมใบสิไปฝากอมทั้งปูนก่อนพี่น้องฝากพันวัดไปอีก ติดตามมั้งครับ เอาครับพี่น้อง พันหมูกำลังมาครับโอ้โห ได้บ่โอ้ได้อยู่ตัวนี่ไหม แม่
ปลานกเขาตัวหนึ่ง
ได้ปลานกเขาตัวนึง
ปลาโดน้อยตัวหนึ่ง
ปลาโดน้อยตัวนึงโอ้โห โอ้ปลานกเขาตัวห้ามอยู่ ว้ายเดี๋ยวอมไปก่อน ยิ่งแล้วมันเป็นยังไงครับ
ปลาโดน้อยครับยิงแล้วปลาโดใหญ่แลนมาขาบปลาโดน้อยตัวหนึ่ง
แม่ เนี่ย
ปลาโดใหญ่ครับ
ปลาสั่งว่าแต่ ห้อยปลาโดใหญ่ครับเนี่ย นี่ปลาโดน้อยแล้วปลาโดใหญ่แลนมาขาบพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกแม่นี่ยิงให้เบิดครับ ปลาโดบ่ต้องเรียกว่าตัวน้อยตัวใหญ่ เพราะว่ามันกินปลาแนวอื่น บ่ต้องจงมันไว้ ฮะพันหมูได้2 แต้มเลยพี่น้องได้อมแล้ว
แท้มื้อนี้
<laughs> พันวัดอยู่ทางไหนบุครับไป เอาครับพี่น้อง ร่วมได้จักตัว <laughs> ได้ปลา3 ตัวครับ อุ้ย4 ตัวอยู่ครับนี่ ปลาตูดน้อยตัวนึง ปลานกเขา2 ตัว ปลาโดน้อยตัวนึง ปิ้งสันตัวบาดแม่นบ่
ปิ้งปิ้ง
ได้ฮอดของดีพี่น้องเอ้ยบางคน เห็ดเพิงครับพี่น้องเจ้าว่าออกแต่หึง ป้าดสั่งว่าสิ ปื๊ดโจกออกมาน่ะ
เห็ดตับเต่าครับภาษากลางเขาเรียกเห็ดตับเต่า
เห็ดหยังก่อนเห็ดจับเต่า ไปยิงปลา ไปพ่อเห็ดเพิงพี่น้องเอ้ยอยู่ใส่ก่อน
อยู่ในป่า ขาตรงค้อนครับ
ได้ฮอดเห็ดเพิงพี่น้องวัดฝนตกเทีเดียวยังได้เห็ดเพิงออก ปลาไปแกงนี่เดี๋ยวโอ้ไม่พอดี ไปครับปิ้งปลาแล้วครับบัดนี้ ได้ของดีพร้อมโอ้ได้อมดังไฟเรียบร้อย พร้อมลุย หิวเข่าจนสั่นแล้วพี่น้องเบาหวานขึ้นแล้ว เอาครับพี่น้อง ปลาเขาไฟแล้วครับ บัดนี้ก็รอแต่สุกสิกินแล้วบัดนี้ ปิ้งปลาโดกับ ปลานกเขา ตัวหนึ่งไว้ทลาบว่าสตัวพานหมูว่า ลาบกินแรงสารวาได้อมไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ ควรดีขนาด กินเขาทงเขาท่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ คลิปนี้ต้องกินครับ
มาเด้อ ท่านมา
เอาครับพี่น้อง สุกพร้อมที่สิกินแล้วครับนี่ โอ้ยจนว่าขาดเครื่อง ปลานกเขาเนี่ยมันดีดีดีครับ มาดู โอ้ยหอม หอมบ่พี่น้อง ไปลุยกันเลย มาครับพี่น้อง สุกแล้วครับ พร้อมที่จะลุย
ปิ้งปลาโด
ผักบุ้ยพระเสียนมือนี่ เอาเลยครับ พร้อมลุยแล้ว ท่านวัดตีพุ่งเสร็จแล้วครับ
คักคักคักกินข้าวเที่ยงบ่าย 3ครับ
ถูกป่ะ โอ้ลืมตามของผม
กลับไป
เอา เด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเลี้ยงล่ำล่ำซื้อลูกหลานโมจัก กินข้าวน้ำกัน ข้าวรอบบ่ายข้าวเที่ยงครับ หันหมูคือหันขางครับ ดึก
เดี๋ยวเอามือเหรอพี่น้อง
นี่ <laughs> เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันครับบัด ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ใบมะกรูดให้นะพี่น้องช่องวิถีบ้านดอนครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ เอาครับ
ขอบคุณครับติดตามไหมนะครับเด้อบัดนี้ ที่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวโอมมึงเอาเหรอครับ
เอาครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ปีปลาตามตัว
ช่องวิถีบ้านดอนครับคลิปหน้าพอไหมครับ สวัสดีครับ